มา เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มของเรานะคะ มื้อนี้ Koonkarn Seangaroon ครัวทุลักทุเลพาพี่น้องมาแกงส้มปลาทูอร่อยอร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ คุณเกสร เจ้าอั่นเก็บดอกแคมาใส่แกงส้มนำแม่นบ่ โอ้ ไปมีนเอาอยู่ต้นไหนเนี่ย
ปุ่น
โอ้ พี่น้องแกงส้มใส่ดอกแคใส่มะละกอนะคะ ช่วงนี้ก็จะกินแซ่บๆนะจ๊ะนี่ <laughs> ต้องมีลีลาจักหน่อย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ Koonkarn Seangaroon มาอีกแล้วจ้า เพื่อนๆจ้า วันนี้ Koonkarn จะพาเพื่อนๆนะคะ แกงส้มดอกแคนะคะ แกงส้มของเฮามื้อนี้จะใส่พริกแกงแดงธรรมดานะคะเพื่อนๆค่ะ เฮาก็มาโขลกใส่กะปิแล้วก็ใส่กระชายลงไปนะคะ สิ่งใดเฮาก็ต้องอะแดปเอานะคะ ตั้งเตาติดไฟเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆจ๋า ตั้งเตาแล้ว ตั้งน้ำร้อนไว้เลยจ้า มื้อนี้แกงส้มของเฮาก็จะมีมะละกอนะคะ มะละกอห่าม แล้วก็ดอกแคค่ะ แล้วก็มะรุมนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็จะโขลกพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็กระชายนะคะ โขลกโขลกโขลกลงไปเลยจ้า เอาตำพริกให้แหลกเลยนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไป
อย่าไปกล
แล้วก็ใส่พริกแกงแดงลงไปจ้าเพื่อนๆจ้า อะแดปไปเลยจ้ามื้อนี้ เพราะว่าเราใส่กระชายลงไปแล้ว เพิ่นก็จะส่งกลิ่นหอมของแกงส้มคือเก่านะจ๊ะ ตั้งน้ำให้เดือดจ้า นำพริกแกงลงไปนะคะเพื่อนๆ แกงง่ายๆเลยจ้ะมื้อนี้จะแกงง่ายๆนะคะ วันนี้เราก็ ก็จะใส่ปลาทูนะคะเพื่อนๆ รับรองหอมอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นำเครื่องปรุงที่เรามีนะคะ ชูรสปรุงรส เครื่องชูรสต่างๆนะคะ น้ำตาลลงไป น้ำปลาด้วยนะคะ เกลือพร้อมนำนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่จ้า เป็นแกงอะไรที่แกงง่ายๆ แต่อร่อยนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะไปได้มะขามนะคะ ใส่มะขามดิบพร้อมนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ เอามาทุบโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะจักสองหน่วย ทุบลงไปหย่อนลงไปพร้อมนะคะ แกงส้มมะรุม หรือว่าแกงส้มผักรวมของเราวันนี้จะใช้มะขามดิบนะคะ เป็นส่วนประกอบในการชูรสค่ะ ใส่บักหุ่งเหิม หรือว่าหมักมะละกอนะคะเพื่อนๆ ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำดอกแคมาใส่บัตรสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ ปรุงรสตามใจชอบที่เราชอบนะจ๊ะ ชอบรสไหนก็ตาม ตามที่ใจชอบเลย ใส่ดอกแคค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาสักรอบหนึ่งแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูลงไปค่ะ
มา
มื้อนี้เราก็จะได้แกงส้มแสนอร่อยอีกแล้วค่ะ